สวัสดีแฟนๆชาวคอบอลทุกท่านกันด้วยครับ ก็กลับมาเจอกันในทุกๆวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดและแม้ว่าสำหรับลีกใหญ่ในช่วงนี้ก็จะยังคงอยู่ในช่วง pre-season อยู่ครับ แต่กับโปรแกรมที่น่าสนใจเราก็ยังคงอยู่กันที่ศึกฟุตบอลในเกมถ้วยยุโรปในรอบคัดเลือกกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับกับโปรแกรมประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม 2567 ผมก็ได้คัดโปรแกรมเด็ดๆเกมโดนๆมาฝากกัน 5 คู่เหมือนเช่นเคย และก็เป็นเกมยูโรป้าทั้ง 5 คู่เลยครับ โดยที่เกมคู่แรกครับวิลล่าคาคอฟจะพบกับทางด้านราปิดเวียนนา เกมคู่ที่ 2 เชอร์ริฟดิลาสโพจะพบกับทางด้านเอล์ฟส์บอร์กเกมคู่ที่ 3 ครับโมจะพบกับทางด้านซิลเคบอร์กเกมคู่ที่ 4 นะครับพานาธิไนกอสจะพบกับทางด้านโบเตฟ พล็อฟดิฟและเกมคู่สุดท้ายครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมจะพบกับทางด้านวอชโวติน่าแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเริ่มเกมของวันใหม่ เราก็มาสรุปผลฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนครับซึ่งสำหรับ 5 คู่หน้าช่องที่ได้ให้ไปนะครับผลงานส่วนใหญ่ที่ออกมาก็ยังถือว่าเป็นไปตามเป้า ก็เพราะว่ายังมี 3 จาก 5 เกมที่ก็ยังคงเข้าเป้าแล้วก็สามารถทำกำไรให้ได้ครับโดยที่คู่แรกครับดีกา FC ก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเบียดเอาชนะสลากวอร็อกราวไปได้ที่สกอร์1-0 ตามคาด ซึ่งในเกมนี้ครับกับแนวทางที่ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านดีกา FC ไปที่ราคาเสมอกันนั้น มันก็ยังทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ยังชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันไปแบบจุกๆอีกหนึ่งคู่ครับเกมคู่ต่อมานะครับกับแนวทางที่ได้ให้ไป ผมก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งของโบแรกบัญจาที่ก็ต้องออกไปเยือน PAOK สไลนิก้าในเกมนี้ และถึงแม้ว่าทางฝั่งทีมเยือนโบแรกบัญจาจะแพ้กับทางด้านเจ้าถิ่น PAOK สไลนิก้าไปด้วยสกอร์ 3-2 แต่มันก็ยังคงไม่เพียงพอนะครับที่จะทำให้ทางฝั่งเจ้าถิ่น จะยิงผ่านเรทราคาไม่กั้นที่ก็เปิดมาสูงถึงราคา 2.25 ไปได้ครับและกับแนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ยังชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันแบบใสๆครับเกมคู่สุดท้ายนะครับก็ยังเป็นเกมที่โซวานบาติสลาวาก็ยังเป็นฝ่ายบุกไปไล่ตามตีเสมอเจ้าบ้านเซลเย่ได้สำเร็จ โดยกับสกอร์ที่ออกมาในคู่นี้ครับก็จบที่สกอร์1-1 แม้ว่าในเกมนี้นะครับทางฝั่งทีมเยือนจะต้องสังเวย1ตัวผู้เล่นจากการโดนทบ1ไป1รายก็ตาม แต่พวกเขาครับก็ยังสามารถยันสกอร์นี้ไว้ได้จนจบเกมครับและด้วยผลงานแบบนี้เองครับก็จึงทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ยังชี้ถูกจุดเข้าเป้าไปอีกหนึ่งคู่ครับและก่อนที่เราจะไปดูแนวทางกันครับผมก็ขอฝากประชาสัมพันธ์กับช่องทางในการติดต่ออีกหนึ่งทางเลือกครับกับ Line แอดที่ Line ID @s74 ตัวที่ในช่องทางนี้นะครับเราก็จะไว้พูดคุยและก็แนะนำทีเด็ด VIP ซึ่งในกลุ่มนี้นะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ โดยที่ก็จะมีทีมงานไว้คอยดูแลพี่ๆทุกท่านตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูที่เกมคู่แรกกันก่อนครับซึ่งเกมคู่นี้ครับก็จะลงสนามกันในเวลา 4:59 น.โดยก็จะเป็นการเจอกันของทางด้านวิสลาคาคอฟกับทางด้านราปิดเวียนนาครับและกับราคาไมกั้นก่อนเกมที่เปิดมาในคู่นี้เลทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา 0.5 ครับซึ่งถ้าเรามาดูโปรแกรมของทั้งคู่ในตอนนี้ครับทางฝั่งเจ้าบ้านวิลาคาคอฟพวกเขาก็เพิ่งจะผ่านในรอบคัดเลือกรอบแรกมาได้ จากการเอาชนะ KF ลาปิมาได้ทั้ง 2 เกมครับและจากการที่เอาชนะลาปิมาได้ ก็เป็นชัยชนะเพียงแค่ 2 จาก 5 เกมหลังสุดของพวกเขาเท่านั้น ซึ่งในส่วนกับผลงานที่เหลือก่อนหน้าครับวิสลาคาคอฟก็ยังแพ้ไปทั้งหมดทั้ง 3 เกมที่ลงสนาม ไม่ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับทางด้านพุชชานิโลโปมิเช่แล้วก็ยังรวมถึงผลงานในเกมลีกในช่วงเดือนพฤษภาคม ที่พวกเขาก็ยังแพ้ไปทั้ง 2 เกม ให้กับทางด้าน GKS คาโตวิเซ และ LKS ในไซซ่าซึ่งถ้าดูจากโปรแกรมที่ผ่านมาแล้ววิสลาคราคอฟก็ยังมีเกมที่ลงสนามน้อยมากๆเลยครับในช่วงนี้ถ้าเทียบกับทางฝั่งทีมเยือนซึ่งผลงานของทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างราปิดเวียนานะครับซึ่งจากผลงานในโปรแกรม 5 เกมที่ผ่านมาราปิดเวียนาก็ยังมีโปรแกรมเป็นเกมอุ่นเครื่องทั้งหมดโดยสถิติผลงานที่ทำได้ก็เก็บชัยชนะมาได้ 3 เสมอ 1 และแพ้ไปอีก 1 เกมและกับผลงานที่พวกเขาต้องเจอกับทีมที่มีชื่อชั้นพอๆกันก็จะดูมีเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับและผลงานที่ทำออกมาได้นั้นก็ทำได้เพียงแค่แพ้กับสลอยปาร์คไปด้วยสกอร์ 3-0 แล้วก็ในเกมอุ่นเครื่องกับเอซีมิลานในนัดล่าสุดครับราปิดเวียนาก็เสมอให้กับทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานไปด้วยสกอร์ 1-1 โดยที่กับผลงานในเกมรอบคัดเลือกในรอบที่ 2 นี้ราปิดเวียนาก็ยังเป็นทีมวางโดยที่ก็ไม่ต้องคัดเลือกในเกมรอบแรกครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มานะครับในตอนนี้ราคาก็ยังคงอยู่ที่ราคา 0.5 ครับโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ถ้าเราอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นวิซ่าคาคอฟเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.08 แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างราปิดเวียนาเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.77 และสำหรับกับกระแสทางในฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ครับกระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทีมเยือนอย่างราปิดเวียนามากกว่าสำหรับในคู่นี้ครับแม้ว่าผลงาน 2 เกมหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านก็อาจจะเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 2 เกมแต่ถ้าเราจะดูจากชื่อชั้นกับทีมที่เจอแล้วก็ไม่แปลกใจเลยครับที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านวิซ่าคาคอฟจะเป็นฝ่ายเอาชนะมาได้แต่กับในเกมนัดนี้มันก็ไม่น่าจะใช่งานง่ายของพวกเขาอีกต่อไปครับเพราะถ้าดูจากชื่อชั้นและตัวผู้เล่นแล้วก็ดูจะเป็นทางฝั่งของราปิดเวียนาที่ก็ยังมีความเหนือชั้นกว่าอยู่เยอะและยิ่งในตอนนี้ครับกับกระแสในต่างประเทศบวกกับราคาค่าน้ำที่ได้มามันก็ยังพอมีมุมให้มองได้ว่าทางฝั่งทีมเยือนก็น่าจะบุกมาเก็บชัยชนะในเกมนัดแรกไปได้ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ยูราปิดคิดไม่นานครับ เกมในคู่ที่ 2 กับเกมที่ก็จะลงสนามกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ โดยเจ้าบ้านทีมในอำเภออย่างเชอริฟดิลาสโพก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้าน เอฟบอกซึ่งกับราคาไม้กั้นก่อนเกมที่เปิดมาในคู่นี้ครับ rate แรกก็อยู่ที่ราคา 0.25 หรือปอปาตากลม ซึ่งถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานกับโปรแกรมที่ลงสนามในช่วง 5 เกมหลังครับ ทั้ง 2 ทีมก็ยังต้องลงสนามในเกมรอบคัดเลือกรอบแรกมาด้วยกันทั้งคู่ โดยทางฝั่งเจ้าบ้านเชอริฟดิลาสโพก็เพิ่งจะเอาชนะผ่านซีล่า FK มาได้แบบต้องลุ้นนะครับ เพราะจากเกมที่เจอกับทางด้านซีล่า FK เชอริฟดิลาสโพก็พ่ายเปิดรังแพ้กับทางด้านซีล่า FK ไปก่อน 1-0 และก่อนที่พวกเขาก็จะกลับมาแก้ตัวได้ด้วยการบุกไปเอาชนะซีล่า FK มาได้ถึงถิ่นด้วยที่สกอร์2-1 ครับ ก่อนที่บทสรุปหลังจบเกมนัดที่ 2 เชอริฟดิลาสโพก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะจุดโทษ ทางฝั่งคู่แข่งมาได้ที่สกอร์5-4 ครับ และถ้าเราจะมาดูผลงานภาพรวมของเชอริฟดิลาสโพที่ก็เก็บชัยชนะมาได้ 3 จาก 5 เกมหลังสุดนั้น มันก็ยังดูเหมือนว่าผลงานของพวกเขาในช่วงนี้ มันก็ยังมีสะดุด และก็ยังไม่สม่ำเสมอเท่ากับทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอลฟ์บอลในตอนนี้ครับ ซึ่งจากประโยคที่ผมก็ได้พูดไปนะครับ ก็เพราะว่าถ้าเรามาดูจากผลงานของเอฟบอลในช่วง 5 เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังโชว์ฟอร์มโหดคว้าชัยมาได้ถึง 5 เกมติดต่อกัน แม้ว่ากับเกมในรอบคัดเลือกรอบแรกครับ พวกเขาก็จะต้องเจอกับทางด้าน AEP ปาฟอสทีมดังจากไซปรัสมาก็ตาม แต่ผลงานของเอฟบอลที่ทำได้ก็ยังเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้ง 2 เกม โดยที่ผลงานในเกมนัดแรกที่เจอกันนะครับเอลบอกก็เปิดบ้านเอาชนะไปได้ก่อนที่ 3-0 ก่อนที่ในเกมนัดเยือน เอลฟ์บอร์กก็ยังบุกกลับไปย้ำชัยมาได้อีกที่สกอร์ 5-2 ครับและกับผลงานของเอลฟ์บอร์กในเกมนัดที่ผ่านมาพวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะมอร์บี้ IF ทีมอันดับที่ 3 ในลีกสวีเดนมาได้ที่สกอร์ 3-1 และถ้าจะให้พูดถึงเรื่องสภาพความมั่นใจและสภาพร่างกายของทั้งคู่ในตอนนี้ผมก็ยังคงมองว่าทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอฟบอกก็น่าจะยังคงเหนือกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นอยู่หน่อยๆครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมกันที่ให้มานะครับจากเรทแรกก็อยู่ที่ราคา 0.25 แต่ในตอนนี้ครับราคาก็ได้มีการขยับปรับตัวลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ราคาเสมอกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำนะครับถ้าเราทางฝั่งของทางด้านเจ้าถิ่นเชอริฟดิลาโพเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.00 แต่ถ้าเราทางฝั่งทีมเยือนอย่าง เอฟบอกครับเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.85 และสำหรับกับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสก็ได้มีการแบ่งเป็น2ทางครับโดยก็ได้มีการเอ็นเอียงไปในทางฝั่งเจ้าถิ่น1ทางและก็ได้มีการปรับตัวไปทางราคาเสมอกันอีก1ทางครับแม้ว่าในตอนนี้ครับเรทราคาก็จะได้มีการปรับตัวลงมาเหลือเพียงแค่ราคาเสมอกันแต่เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงนี้ฟอร์มของทางฝั่งทีมเยือนก็กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังเข้าฝักเหลือเกินซึ่งผลงานที่ทางเอลบอกทำได้มันก็ยังต่างกันกับทางฝั่งเจ้าถิ่นเหลือเกินครับและถ้ายังไงคู่นี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมก็ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอลฟอร์กที่พวกเขาก็น่าจะบุกมากุมความได้เปรียบกับเกมนัดแรกไปได้ก่อนครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ UF บอกจองใช้ครับ มาต่อกันที่เกมคู่ที่ 3 กับเกมที่ก็จะลงสนามกันในเวลาเที่ยงคืนตรงอีกหนึ่งคู่ครับซึ่งในเกมคู่นี้เจ้าบ้านโมพวกเขาก็จะเป็นฝ่ายเปิดรังรับการมาเยือนของด้านซิลเคบอกและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแมกกาที่เปิดมาเรทแรกในคู่นี้ก็อยู่ที่ราคา1ลูกครับซึ่งถ้าเราจะมาดูจากโปรแกรมการลงสนามทั้ง2ทีมจาก5เกมหลังสุดนะครับก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งเจ้าบ้านโมก็น่าจะมีความพร้อมกับเกมในนัดนี้มากกว่าทางฝั่งทีมเยือนก็เพราะว่าถ้าเราดูจากเกมที่ลงสนามทางฝั่งของเจ้าบ้านโมก็ยังลงเตะตามโปรแกรมเกมลีกที่ก็ยังคงมีความเข้มข้นอยู่อย่างต่อเนื่องโดยที่ผลงาน 5 เกมหลังสุดก็ยังเป็นเกมลีกไปถึง 4 เกม และก็มีเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับทางด้านออดแกนแลนด์แทรกเข้ามานัดเดียว ซึ่งกับผลงานที่โมทำได้ครับ พวกเขาก็ยังคว้าชัยไปได้ 3 เกม เสมอไปในเกมนัดเยือนให้กับเฟรดริกสตาร์ไป 1 เกม แล้วก็พลาดท่าโดน KFUM ออสโลทีมอันดับที่ 8 ของตารางในศึกนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 เอาชนะไปได้ที่สกอร์ 3-2 และจากการที่พวกเขาก็หลุดพลาดมาในเกมลีก 2 เกมหลังสุดแบบนี้ มันก็เหมือนมีแผลครับที่มันก็จะส่อแววได้ว่าฟอร์มของทางฝั่งเจ้าบ้านโมในตอนนี้ พวกเขาก็กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลัง drop ลงเรื่อยๆครับแล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างล่ะผลงานจาก 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาก็ยังมีเกมอย่างเป็นทางการไปเพียงแค่เกมเดียวแล้วก็เป็นเกมอุ่นเครื่องไปถึง 4 เกมครับโดยผลงานที่ทำได้ก็เก็บชนะมาได้เพียงแค่ 2 เกมเสมอมาอีก 2 แล้วก็ยังโดนเวนซีเซลเผาเครื่องคลังมาด้วยสกอร์ 4-1 มาอีก 1 เกมครับและกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาซิลเคบอกก็ยังเปิดฤดูกาลได้อย่างสวยสดงดงามด้วยการเปิดบ้านเอาชนะซอนเดอร์สไจกี้มาในเกมนัดเปิดฤดูกาลมาด้วยสกอร์ 1-0 ครับและถ้าเราจะผลงานของทั้งคู่มาเทียบกันแม้ว่าทางฝั่งเจ้าบ้านโมฟอร์มของพวกเขาอาจจะมี drop ลงไปแต่ถ้าเราจะมาวัดกับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างซีเคบอกแล้วทางฝั่งเจ้าบ้านก็ยังคงมีฟอร์มที่สม่ำเสมอและก็ยังคงดูดีกว่าทางฝั่งทีมเยือนครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มาในตอนนี้เรทราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา1ลูกครับโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่นโมเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.81 แต่ถ้าเราทางฝั่งทีมเยือนอย่างซีเคบอกในตอนนี้ครับเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.04 และสำหรับกับกระแสทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งเจ้าถิ่นโมมากกว่าในตอนนี้ครับสำหรับผลงานของทั้งคู่ในตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังสวนทางกันเลยนะครับแม้ว่ากับกระแสที่ได้มาก็จะมีการออกเอ็นเอียงไปทางฝั่งเจ้าถิ่นมากกว่า แต่ถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาที่ให้มาในตอนนี้ที่เรท1ลูกกับฟอร์มของเจ้าบ้านที่ฟอร์มก็กำลัง drop ลงไปแบบนี้ มองยังไงผมก็ยังคงมองว่าเรทราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงแรงไปหน่อยนะครับและสุดท้ายท้ายสุดกับบทสรุปของเกมคู่นี้ก็น่าจะเป็นทางฝั่งทีมเยือนซิลเคบอร์กก็น่าจะบุกมายันแบ่งแต้มไปได้ และกับสกอร์ที่ให้ก็คาดว่าน่าจะจบลงที่สกอร์1-1ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจะขอชี้ชัดไปที่รองซินเคบอกต้านไหว เกมในคู่ที่ 4 ก็จะเป็นการพบกันของทางด้านพานาธิไนกอสจากกรีซจะพบกับทางด้านโปเตฟพลอฟดิฟและกับราคาไมกันก่อนเกมที่เปิดมาครับเรทแรกในคู่นี้ก็อยู่ที่ราคา 1.5 ดูจากสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของคู่นี้ทั้งคู่ก็ยังไม่เคยเจอกันในเวทียุโรปมาก่อนเลยครับโดยกับผลงานที่ทำได้ของทั้งสองทีมในตอนนี้แม้ว่าทางฝั่งเจ้าบ้านพานาธิไนกอสอาจจะมีชื่อชั้นที่เหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนแต่กับผลงานที่ทำได้แม้ว่าจะเป็นเกมในอุ่นเครื่องถึง4เกมก็ตามครับแต่กับผลงานก็ยังน่าจะเป็นรองทางฝั่งทีมเยือนอยู่บ้างเพราะถ้าเรามาดูทั้งผลงาน4เกมครับพานาธิไนกอสก็ยังคว้าชัยมาได้เพียงแค่2เกมและก็มีเกมที่เสมอในแมตช์อุ่นเครื่องนัดแรกกับ AEP ปาฟอสไปที่สกอร์ 0-0 และก็บุกไปแพ้กับทางด้าน iTag บาสวายจากเยอรมันไปด้วยสกอร์0-1ครับโดยที่ผลงานใน2นัดหลังก็ดูเหมือนว่าผลงานของพวกเขาก็เริ่มจะกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วเพราะพานาธิไนกอสก็ยังเปิดบ้านเอาชนะ AEK ลานาคาไปที่ 3-1 แล้วก็ยังเอาชนะมัคคาบี้เนทันยาไปได้อีกที่สกอร์ 1-0 ครับเราสลับมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับซึ่งผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างโบเตฟพลอฟดิบเองก็ดูเหมือนว่าพวกเขาก็จะมีเกมที่เข้มข้นมากกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านเพราะถ้าดูจากโปรแกรม5เกมที่ผ่านมาแล้วโบเตฟพลอฟดิกก็ยังมีเกมอุ่นเครื่องมาเพียงแค่2เกมและก็ยังมีเกมลีกบวกกับเกมในรอบคัดเลือกรอบแรกกับเกมที่ต้องเจอกับของแข็งอย่างมาริบอลมาอีก2เกมครับแต่ด้วยกับผลงานที่พวกเขาที่ยังคงทำได้ดีในช่วงนี้ก็จึงทำให้พวกเขาก็สามารถตบมาริบอลมาในเกมรอบคัดเลือกรอบแรกมาได้ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะมาได้ในเลกแรกด้วยสกอร์2-1ก่อนที่ก็จะบุกไปเยือนและเก็บผลเสมอมาได้อีกที่สกอร์2-2ครับและกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาโบเตฟพลอฟดิกก็ยังบุกไปเอาชนะโบเตฟราซามาได้ในเกมลีกบัลแกเรียนัดเปิดสนามที่สกอร์3-1ดูแล้วในเกมนัดนี้ก็น่าจะเป็นงานหนักของทางฝั่งเจ้าบ้านพานาธิไนกอสครับเพราะผลงานในตอนนี้โบเดฟพลอฟดิกก็ยังคงไม่แพ้ใครมาแล้วถึง6เกมติดต่อกันแถมก็ยังเป็นการคว้าชัยมาได้ถึง5เกมด้วยครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มาในตอนนี้ครับเรทราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา 1.5 โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำทดแทนถ้าเราทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นพานาธิไนกอสเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.85 ครับแต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างโปเดฟพลอฟดิกเรทราคาค่าน้ำที่ได้ในเกมนี้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.00 ครับและสำหรับกับกระแสทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นอยู่มากกว่าครับซึ่งถ้าดูจากผลงานใน2เกมหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่กระแสก็จะได้มีการเอ็นเอียงไปหาทางฝั่งของพวกเขาแต่กับเรทราคาที่เปิดมาในตอนนี้เองผมก็ยังคงคิดว่าราคานั้นมันก็ดูสูงเกินไปสักหน่อยนะครับเพราะเราก็อย่าลืมว่าโปเตฟดอฟวิกในรอบที่ผ่านมา พวกเขาก็เพิ่งจะตบมาริบอร์อกหักตกรอบมาหมาดๆและถ้าหากเราจะหาผู้ชนะในเกมนัดนี้ ผมก็ยังคงมองว่าทางฝั่งเจ้าบ้านพานาธิไนกอสก็น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยไปได้มากกว่า แต่ถ้าหากจะถามว่าพวกเขาจะยิงผ่านเรทราคาไมกันไปได้หรือเปล่านั้น ในส่วนตัวของผมแล้วผมก็ยังคงคิดว่าพานาธิไนกอสก็น่าจะเอาชนะไปได้เพียงแค่เบียดๆมากกว่าไปในเกมนัดนี้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่นัดนี้ไม่เป็นรองมากรองครอบดิกดีที่สุดครับ มาถึงเกมในคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะลงสนามกันในเวลา 1:30 นโดยเจ้าบ้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมก็จะเปิดสนามโยฮันคราฟอารีนารับการมาเยือนของวอชโวตินาและกับเรทราคาเมกาที่ให้มานะครับ เรทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา 1.75 และครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกๆด้วยซ้ำนะครับ ที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมจะต้องกระเด็นหล่นมาเล่นในรอบคัดเลือกของฟุตบอลถ้วยใบรองอย่างยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ ซึ่งก็เพราะจากผลงานฤดูกาลที่ผ่านมาของพวกเขาก็ยังทำผลงานไม่ได้เข้าเป้า หลังจากที่ก็กระเสือกกระสนอยู่ในอันดับท้ายตารางอยู่ในช่วงหนึ่งครับ และสุดท้ายนะครับ พวกเขาก็ยังคงดิ้นรนจนขึ้นมาจบในอันดับที่ 5 ของตารางจนได้ โดยที่ผลงานในช่วง 5 เกมที่ผ่านมาของด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมผลงานทั้งหมดก็ยังเป็นเกมอุ่นเครื่องทั้งหมด 5 เกมครับ ซึ่งกับผลงานที่ทำได้ก็คว้าชัยมาได้ 4 เกม แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น และกับผลงานใน 2 เกมหลังสุดครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมก็ยังเอาชนะอาวาเซนไปได้สกอร์ 2-1 แล้วก็มาเอาชนะทางด้านโอลิมเปียกอสมาได้อีกในเกมนัดล่าสุดด้วยสกอร์1-0ครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งผู้มาเยือนในตอนนี้ พวกเขาก็ทำผลงานได้ดีเกินคาดนะครับ เพราะจากผลงาน 5 เกมหลังวอชโตติน่าก็ยังเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดทุกเกม แต่ถ้าเรามาเจาะลึกดูดีๆในเกมที่ทางด้านวอชโตติน่าต้องเจอกับทีมที่มีชื่อชั้นที่เหนือกว่า หรือทีมที่อยู่ในระดับเดียวกัน เชื่อหรือไม่ครับ ว่าวอชโวติน่าก็แทบจะไม่เคยเอาชนะคู่แข่งไปได้เลย และส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปแทบทั้งหมดครับ ซึ่งถ้าหากในเกมนัดนี้นะครับทางฝั่งทีมเยือนอย่างวอชโวติน่ายังคงไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งของตัวเองออกมาได้ โอกาสที่พวกเขาจะบุกไปแพ้กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมในเกมนัดนี้ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมกันที่ให้มาในตอนนี้นะครับ จากเรทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา 1.75 แต่ในตอนนี้ครับราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมาไปอยู่ที่ราคา 2 ลูกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ ถ้าเราอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.72 แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนวอชโวติน่าเรทราคาค่าน้ำจะได้ในตอนนี้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.14 ครับและสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นมากกว่าในตอนนี้ครับซึ่งสำหรับในคู่นี้ถ้าเรามาดูจากหลาย ๆ ปัจจัยแล้ว ผมก็ยังคงเห็นด้วยกับกระแสที่ออกมานะครับที่แม้ว่าผลงานในฤดูกาลก่อนอาแจกอัมสเตอร์ดัมก็อาจจะทำไม่ได้ตามคาดที่พวกเขาตั้งไว้ก็ตาม แต่กับในเกมนี้ที่ต้องเจอกับทีมที่เป็นรองแบบนี้ ในส่วนตัวของผมแล้วผมก็ยังคงคิดว่ามาตรฐานของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาแจกก็น่าจะงัดฟอร์มเด่นในเรียกความมั่นใจกลับมาได้ และพวกเขาก็น่าจะยิงผ่านทะลุเรทราคาไมกันไปได้ไม่ยากนะครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่อาแจกแจกโชคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์ทั้ง 5 คู่ แต่ก่อนจะจากกันนะครับ ผมก็จะมาสรุปแนวทางที่ได้ให้ไปในวันนี้ก่อน โดยเกมคู่แรกครับวิสล่าคราคอฟก็จะพบกับทางด้านราปิดเวียนนา ซึ่งกับแนวทางที่ผมให้ไปในเกมคู่นี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างราปิดเวียนนา กับเรทราคาไมก้าที่ให้เลือกจิ้มไป ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา 0.5 ครับ เกมคู่ที่ 2 เชอร์ริฟดิลัสโพจะพบกับทางด้าน เอล์ฟส์บอร์กซึ่งกับแนวทางที่ผมให้ไปในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนครับ โดยกับเรทราคาไมกันก็ให้เลือกไปที่ราคาเสมอ เกมคู่ที่ 3 ครับ โมก็จะพบกับทางด้านซิลเคบอร์กซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างซิลเคบอร์กกับราคาไมกันที่ให้เลือกไปก็ให้เลือกลองเชียร์ไปที่ราคา 1 ลูกครับ เกมคู่ที่ 4 พานาธิไนกอสจะพบกับทางด้านโบเตฟ พล็อฟดิฟซึ่งกับแนวทางในคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนโบเตฟ พล็อฟดิฟกับราคาก็ให้เลือกลองที่ 1.5 ครับ คู่สุดท้ายอาแจกอัมสเตอร์ดัมจะพบกับทางด้านวอชโวติน่าซึ่งกับแนวทางที่ผมให้จิ้มในคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นอาแจกอัมสเตอร์ดัมและกับเรทราคาไมกันก็ให้เลือกไปที่ราคา 2 ลูกครับ และก่อนจะจากกันก็อย่าลืมครับกับช่องทางติดต่อที่ก็ได้ให้ไว้กับ Line @s74 ตัว หรือหากท่านใดครับที่ชื่นชอบหรือถูกอกถูกใจกับคลิปแนวทางที่ให้ได้ให้ไปนั้น ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดหัวใจให้กันด้วยครับ และสำหรับในวันนี้ก็จากลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ